ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ สายนะครับ ก็เดินทางไป ส่งแคมนะครับ ส่งแคม NK คืนไปที่ไอ้ ร้าน NK นะครับ เพราะว่า เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ผมไปสั่งชุด 53 NK มานะครับ แต่ว่าเขาส่งแคมมาให้ผิดนะครับ เขาส่งแคมมาเป็นแคมของไอ้ 110i 2021 นะครับ เป็นตัว S6 นะครับ ที่เป็นเครื่องบล็อกใหม่ครับ มันเลยใส่ไม่ได้นะครับ ผมเลยโทรไปหาเขาแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ผมส่งแคมตัวที่ส่งมาผิดนะครับ ส่งคืนไปนะครับ แล้วเขาจะส่งตัวใหม่มาให้นะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับ รันอินด้วย ก็เป็นอันว่ามาขับรันอินด้วยนะครับ ก็ เพิ่งประกอบชุดไปเมื่อวานเองนะครับ เรายังไม่ได้รันอินอะไรเลยนะครับ ก็ตอนนี้วาล์วก็มีอาการวาล์วห่างครับรถมีอาการวาล์วห่างนะครับ แล้วก็น้ำมันน่าจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่ได้จูนนะครับ ยังไม่ได้จูนใหม่นะครับ เราก็ ขับเบาๆก่อนนะครับ เพราะว่าวาล์วมันห่างนะครับ เร่งก็ติดมือดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาไอ้ พอร์ต CNC นะครับ รถมันจะเร่งติดมือนะครับ แต่ว่ารอบท้ายยังไม่ได้ลองนะครับ ก็รันอินไปก่อนนะครับ สัก 50-60 โลนะครับ ว่าจะ ทันทริปวันที่ 14 ไหมนะครับ เพราะว่าเป็นทริปไอ้ที่ แบงค์เล็กมาจัดนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมนะครับ ก็คาดว่าจะไปอยู่นะครับ แต่ต้องรอให้แคมมาถึงก่อนครับ แล้วก็เราต้องไล่ก่อนนะครับ ประกอบเข้าไปก็ชุดนี้ก็กำลังอัด ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ190นะครับ ทีแรกคันนี้ชุดเดิมมันเป็นไอ้ลูก53ฝาเดิมวาล์วเดิมนะครับ เป็นลูก LSK นะครับ หัวนูนนะครับ กำลังอัดก็อยู่ประมาณ220 225นะครับ สั่งชุดนี้มากำลังอัด ได้มา190นะครับ ไม่รู้ว่าจะวิ่งดีไหมนะครับ ถ้าวิ่งไม่ดีก็น่าจะได้ลองบีบกำลังอัดขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ลูกที่ใช้ก็เป็นลูกไมตอนนะครับ น้ำหนักมันก็เยอะกว่าลูก LK นิดนึงนะครับ เราก็ขับรันอินไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็รถมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งประกอบไปใหม่นะครับ จากชุดเดิมนะครับ กำลังอัดมันก็ต่างจาก ของเดิมเยอะนะครับ ผมว่ามันน่าน้ำมันน่าจะหนานะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันกำลังอัดมันเยอะนะ มันกินน้ำมันเยอะนะครับ ชุดนี้กำลังอัดมันน้อยกว่าเดิมประมาณ30 ปอนด์นะครับ มันก็เลยทำให้ น้ำมันมันหนานะครับ น่าจะได้จูนเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ Super Connect นะครับ มาเสียบ แล้วก็ดูค่า AF นะครับ แล้วเราจะไปจูนเก็บใหม่นะครับ ก็ไม่มียังไม่เห็นมีอาการเขกนะครับ อาการแก๊กนะครับ แต่ว่าชุดก่อนหน้าที่จะมาทำชุดนี้นะครับ ที่กำลังอัดเป็น 220 นะครับ จะมีอาการเขกอาการแก๊กนิดนิดนิดนะครับ เวลาเราค่อยๆเติมคันเร่งมันจะแก๊กนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันไม่แก๊กมากนะครับ มันแก๊กนิดเดียวนะครับ ถ้าเราเติมคันเร่ง ให้มันข้ามรอบไปมันก็ไม่แก๊กแล้วนะครับ ชุดนั้นก็ ทำมาได้ประมาณหลายโลแล้วนะครับ ประมาณ 5,000 โลนะครับ ชุดลูก LK นะครับ แต่ว่ามันมีปัญหานะครับ เพราะว่าสลักลูกสูบมันขาดผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ มันเลยทำให้ลูกเบรกไปนิดนึงนะครับ ก็เลยจัดชุดใหม่มาเลยนะครับ เป็นชุด 53 ของไอ้ NK นะครับ เป็น port เป็นเสื้อฝานะครับ แล้วก็มี port CNC นะครับ แต่ว่าแคมตัวนี้ยังไม่ใช่แคมตรงสเปคมันนะครับ แคมตรงสเปคเขาส่งมาผิดนะครับ เขาส่งเป็นไอ้แคม 2021 มานะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ก็เลยใส่เป็นแคม ตอนนี้เป็นแคม MN8 นะครับ ใส่ MN8 อยู่นะครับ ใส่ขับไปก่อนนะครับ เพราะว่ารอแคมตัวนั้นมานะครับ ผมได้ไปซื้อไอ้เบาะปาดมือสองมาใส่นะครับรถมันก็เลยเป็น ต่ำๆลงนะครับ ผมว่ามันก็ขับดีนะครับเบาะมันต่ำนะครับ อันเก่าเบาะมันสูงนะครับเบาะเดิมนะครับเวลาเรานั่งมันก็สูงนะครับ แล้วก็ผมก็ ตัวใหญ่ด้วยครับตัวสูงด้วยครับเวลานั่งแล้วถ่ายคลิปมันก็เลยเป็นมุมแปลกๆนะครับมุมสูงๆนะครับ ได้เบาะ บางๆมาครับมันมุมกล้องมันก็เลยน่าจะต่ำลงนะครับน่าจะดีกว่าเดิมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mark Remap ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ไปทริปก็ถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆมาดูนะครับว่า รถซิ่งจะเยอะประมาณไหนนะครับทริปแบงค์เล็กนะครับที่มาจัดนะครับ วันนี้อากาศก็เย็นนะครับเพื่อนๆเหมือนมันจะมีฝนตกนะครับแต่ก็มันไม่ตกนะครับ แดดยังไม่ออกเลยนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ถ้าให้ผมเดานะผมว่าน้ำมันมันน่าจะหนานะครับ เพราะว่าการน้ำมันหนาเวลาเราเปิดคันเร่งไปมันจะสะดุดนะครับ ถ้าน้ำมันบางมันน่าจะวอดๆนะครับบิดไม่มีกำลังนะครับ แต่ว่าส่วนมากถ้าน้ำมันบางมันไม่ค่อยสะดุดหรอกครับถ้าไม่บางมากจริงๆนะครับ ไม่มีอาการเขกนะครับ ฟังจากเสียง แต่ว่าเสียงกรองอากาศเราค่อนข้างดังมากนะครับ เพราะว่าผม เป็นหมกกรองนะครับหมกกรองแต่ว่าเจาะหม้อกรองเจาะ ค่อนข้างเยอะนะครับมันเลยสะท้อนในหม้อกรองนะครับ มันเลยมีเสียงค่อนข้างดังนะครับ ผมว่า เสียงกรองกับเสียงท่อนี่น่าจะพอๆกันนะครับ <laughs> ท่อเราก็ไม่ได้ดังมากนะครับเป็นผ่าเปิดแป๊บตะแกรงนะครับ เดี๋ยวถ้าแคมมาเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าใส่แคมแล้วมาขับให้ดูว่า feel มันจะประมาณไหนนะครับ ตอนนี้เป็นสเตอร์ 14 29 นะครับ เพราะว่า รถเป็นรถยางใหญ่นะครับ ยาง 225 หน้าหลังเลยนะครับ ไม่ใช่ยางเล็กนะครับ มันเลยกินสเตอร์ได้ไม่มากนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถรอบนะครับ เปิดรอบไปเปิด 500 นะครับ ชุดก่อนนะครับ ชุดเก่านะครับ มันวิ่งอยู่ 133G นะครับ สเตอร์ 14 30 ครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งแคมกลับไปที่ ร้าน NK ก่อนนะครับ แล้วก็รอแคมตัวใหม่มานะครับ เหมือนแคมมันจะไม่ match เลยนะครับแคมตัวนี้นะครับ ที่ใส่กับชุดนี้นะครับ เพราะว่ารถมันไม่ดึงท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวรอแคมตัวใหม่มาก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MARK REMAP ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ